คือมีนายสดิษฐ์อยู่ที่ขอนแก่นนะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะอยู่ที่บ้านฝาง
อ่า
แกร้องเรียนว่าแกสอบบรรจุครูได้
ค่ะ
แต่แกไปรายงานตัวไม่ทันเนื่องจากไปรษณีย์ส่งจดหมายช้า
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยมันก็ต้องฟังความทางไปรษณีย์ด้วย
ค่ะ
ฟังจาก
ฟังความสองฝ่าย
ทุกๆคนนั่นแหละ
การจะสอบปากคำคนนี่คุณอย่าไปฟังคำข้างเดียวเด้อ
ใช่ เอาฟังก่อน
ต้องฟังสองฝ่าย
นายสดิษฐ์เครื่องจำปาอายุ
จ้า
26 ปีอยู่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เปิดเผยทางโทรศัพท์ว่า
อืม
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กทมกรุงเทพมหานคร กทม
<laughs> แม่เพนไม่แย่งแล้ว
กลางทุ่งมหาสารคามไม่ใช่กรุงเทพมหานคร
เออ
<laughs> ส่วนเรื่องการโพสต์รายละเอียดใน
ค่ะ
Facebook นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนจริงๆเพราะตนได้สอบบรรจุครู
ค่ะ ค่ะ
ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนองไว้ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาก็จะมีการติดต่อให้ทราบผลการสอบรายงานตัวให้ทราบเป็นจดหมายซึ่งก็รอมาโดยตลอดแต่ไม่ทราบเรื่องว่าตัวเองสอบครูได้และต้องไปรายงานตัววันไหนเพราะไม่ได้รับจดหมาย
อ่า ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งได้ไปติดตามในเพจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนองซึ่งในเพจไม่ได้อัพเรื่องรายละเอียดของการไปรายงานตัวบรรจุครูจึงมีการอัพเฉพาะข่าวสาร ทีนี้ก็เห็นโพสต์ที่มีการเรียกรายงานตัวของคนที่สอบได้เรียบร้อยแล้วเป็นภาพที่ทุกคนนั่งอยู่ในห้อง
ค่ะ
เขาไปกันหมดแล้ว
อืม
ส่วนตนเองไม่ทราบ ไม่ทราบทีเนี้ย
อืม
พอไม่ทราบก็เลยมาตรวจสอบทีหลังว่าตนเองสอบบรรจุได้แต่ทำไมจดหมายเรียกตัวไม่มี
ค่ะ เหรอ เออ
ก็เลยนี่แหละมาโพสต์
ค่ะ
ก็เป็นโพสต์ลักษณะ กระทบกระทั่งไปถึงไปรษณีย์เนาะ
อืม
ทีนี้ทางด้านไปรษณีย์เขาจะว่าอย่างไรบ้างคือนายสฤษดิ์กล่าวว่าการตรวจสอบเริ่มขึ้นในตอนแรกพนักงานไปรษณีย์อ้างว่า ได้มาส่งแล้ว
อืม
แต่ไม่มีคนอยู่บ้าน
อืม
จึงได้ตีกลับจดหมายไปที่ไปรษณีย์จึงมีการออกหนังสือฉบับที่หนึ่งให้เพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้
ค่ะ
ทีนี้ก็มีการส่งจดหมายมาที่บ้านแล้วแต่เจ้าตัวไม่อยู่บ้านคือเจ้าตัวอยู่กรุงเทพ
เออ นาน ตายพลาดเลย
ก็เลยทำให้รับเอกสารล่าช้า
ค่ะ
จึงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของที่บ้าน
เออ
ไม่พบว่าไม่มี
ไม่เห็นไปรษณีย์
ไม่เห็นไปรษณีย์มาส่ง
นาน
ทีนี้จะฟังใคร
อ่า
ตามช่วงเวลาที่เจ้าที่อ้างนั้นไม่มี
อืม
แต่ว่าในระบบของไปรษณีย์มีการเซ็นรับเอกสารไปแล้ว
แน่
จึงได้มีการไปที่ไปรษณีย์พบว่ามีจดหมายส่งมาที่บ้าน ของตนมันตกค้างอยู่ไปรษณีย์ตั้ง16ฉบับ
เออ
โดยที่ไม่มีการนำส่งเลย
โอ้โห
รวมทั้งมีจดหมายที่เป็นหนังสือรายงานตัวรวมอยู่ด้วย
ค่ะ
ตนจึงรีบบินด่วนไปที่สำนักงานเขต
ค่ะ
โดยนำหลักฐานที่รวบรวมได้บันทึกประจำวันกล้องวงจรปิดและเอกสารฉบับแรก
ค่ะ
ทางไปรษณีย์อำเภอออกให้ที่แจ้งว่าตนไม่อยู่บ้าน
อืม
หนังสือจึงตีกลับไปที่ไปรษณีย์ไปยื่นเอกสารส่งบันทึกข้อความแสดงเอกสารหลักฐานทั้งหมดว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นสำนักงานเขตจึงแจ้งว่าจะนำเอาเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางเขตก็ได้รับฟังและรับเรื่องเอาไว้แล้วเพราะทางสำนักงานเขตก็ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจตอนนี้ได้แต่รอว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
นายสฤษดิ์กล่าวอีกว่าหนังสือที่ไปรษณีย์ต้องนำส่งนั้นเป็นหนังสือเรียกรายงานตัวไปบรรจุครูซึ่งมีการเรียกตนไปรายงานตัวถ้าตนได้ไปรายงานตัววันนั้นตนก็น่าจะได้เป็นครูแล้วได้บรรจุได้ทำงานไปแล้วไม่ต้องมาทำงานอยู่กรุงเทพได้รับราชการไปแล้ว
เออ ค่ะ
ทีนี้ส่วนไปรษณีย์หลายๆพื้นที่ก็ยังชี้แจงไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้เรื่องมันก็เลยไปถึงผู้แล้วระดับ
อืม
ไปรษณีย์ใหญ่
เออ
ส่วนกลางใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปรษณีย์จังหวัดไปรษณีย์ไทย
ค่ะ ค่ะ
จนเรื่องตอนนี้ถึงรัฐมนตรี
นาน
ทีเนี้ย มันก็ต้องหาผู้ที่รับผิดชอบนะครับ
เออ
ว่าที่มันค้างนี่มันค้างตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันแบ่งเป็นสองอย่างคือในตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ก่อน
ค่ะ
หรือจะถูกเลื่อนออกไปเป็นระดับที่เท่าไหร่ จะถูกเรียกอีกครั้งเมื่อไหร่แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจริงๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็คือการลางานบินด่วนไปเพื่อส่งเอกสารหลักฐานและไปหาเอกสารหลักฐานต่างๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ไปคุยกับสำนักงานเขต ความหมายเราต้องแลนเด้
จ้า
ระหว่างกรุงเทพแลนมาสำนักงานไปรษณีย์อำเภอบ้านฝางเพื่อหาหลักฐานเพื่อที่กลับไปรายงานส่วนนั้น
เออ เสียค่า เออ เสียค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินค่าน้ำมันเออ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อย
ต้องลางาน
เสียเวลาแล้วที่สำคัญกลัวมันจะพลาดไม่ได้เป็นครู
จ้า อืม
เจ้าที่ตำรวจขับรถอันเนี้ยขับรถ ทางเจ้าที่ตำรวจก็ขับรถ ไปพูดไปคุยกับทางไปรษณีย์เหมือนกันคือตำรวจกลับไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะเพราะเขาไปแจ้งความไว้ด้วย
เพราะเขาไปแจ้งความไว้
จ้า
แล้วทีนี้จะมองว่าตำรวจไม่ช่วยเหลือก็ไม่จริงส่วนตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็ขับรถทั้งนี่แหละไปเจรจากับไปรษณีย์อำเภอทั้งรวบรวมเอกสาร
อ่า ค่ะ
ทั้งภาพถ่ายหลักฐานเพื่อให้
อืม
คนเนี้ย คือก็ช่วยเหลือเขาเต็มที่เพราะครอบครัวเขาก็เสียใจ
จ้า เสียใจสิคะ
ตัวเขาก็เสียใจเพราะว่า
อ่า
โอกาสที่จะได้รับราชการมันก็แสนที่จะยากนะครับ
ค่ะ อ่า
ส่วนข้อที่สองก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าจะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ถ้าถูกตัดสิทธิ์ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ทันที
อืม
ซึ่งทางเขตได้มีการประกาศได้เรียกรายบุคคลผ่านทางจดหมายอย่างเดียว
อืม
นะทีนี้เพราะฉะนั้น ถ้าจะโทษมันก็ต้องโทษไปถึงที่มีการสอบบรรจุครูด้วย
ค่ะ
ทำไมจะต้องส่งจดหมายอย่างเดียว
โทรศัพท์อ่ะ
ทุกวันนี้
เออ
มันมีอะไรที่ทันสมัยกว่านั้นใช่ไหม่
ทั้ง message ทั้ง ใช
โทรศัพท์ก็ได้
จ้าส่งข้อความ
เมสเสจก็ได้ส่งข้อความก็ได้
อะไรเยอะแยะมากมาย
ถ้าจะใช้แต่จดหมายอย่างเดียวเนี่ย
เออ
จะมาโทษแต่ไปรษณีย์อย่างเดียวมันก็ไม่ถูกต้องมากนัก
มันโบราณ เออ
เพราะฉะนั้นทางนั่นแหละทางเขตของที่บรรจุได้นะ
จ้า
เขาเรียกอะไรล่ะเขตที่เขาไปสอบเขาเรียกอะไรของครูบาอาจารย์เขาแหละ
จ้า
เราก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานอะไรเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้ามีความผิดมันก็ต้องมีความผิดร่วมกันไปหมด
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโยนความผิดให้แต่ไปรษณีย์อย่างเดียวแล้วอีกอย่างไปรษณีย์อำเภอเขาก็พยายามไปส่งแล้ว
อืม อืม
มันไม่มีคนอยู่บ้าน
ค่ะ
หนังสือมันเลยตีกลับไง
เอ๊ะตามที่จริงเนาะเบอร์โทรศัพท์ก็มีเออส่งข้อความ
เอา
ส่งเฟซส่งแชทส่งไลน์ไปตามที่จริงน่าสิติดต่อได้หลายช่องทางกว่านี้เนาะ
ถ้ามันไม่เกิดปัญหาเนี่ย
โอ้มันไม่ใช่โบราณแล้วเด้
มันก็จะไม่รู้หรอกว่า
จ้า
ต่อไปเราจะแก้ไขยังไงเราจะทำยังไง
อืม
ก็เอาเป็นว่าปัญหานี้มันเกิดแล้วต่อไปเนี่ยเวลาสอบบรรจุราชการทุกกระทรวงทบวงกรม
อ่า
ไม่ใช่ว่าส่งแต่จดหมายอย่างเดียว
อืม
ทุกวันนี้เพราะตัวเจ้าตัวเขาอาจจะไม่อยู่ที่บ้านไง
ใช่ค่ะ
อาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างอำเภออะไรก็ตามแต่
อืม อืม
เอาเป็นว่าต่อไปนี้ ให้ทำยังไง
หลายช่องทางติดต่อหลายช่องทาง
ต้องมีหลายช่องทาง
จ้า
นะทั้ง
แล้วเบอร์โทรศัพท์เวลาเราไปติดต่องานติดต่อการอะไรทุกอย่างดิ มันต้องมีหลายช่องทางดิ